เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บบ่
กินอีกแล้ววะนี่
เอ้า กินก็สิเป็นหยัง
อย่าสู่กิน มันเหม็น
เหม็นอีหยัง อุ้ย ก็หอม กะปูก็เลิศ
มันเหม็นก็ยังว่ามันเหม็น มันเหม็น
มันบ่ได้เหม็น ซิมเบิ่งเอา
มันเหม็นยังวะ ยังบ่ได้ดมนำกูเนาะ
เหม็นอีหยังแล้วนะ เหม็นอีหยัง
จะมาเถียงกูเนี่ย ยังว่ามันเหม็น
เอ้า มันเหม็นแล้วมันเหม็นอีหยัง
บ่เหม็นจั่งใด ดมทุกคืนมันเหม็น
มันเหม็นซะบ่
ก็เหม็นแล้วเนาะ ดมทุกคืน กินแต่แนวจั่งซี้ แนวหมักแนวดองนี่ มันก็เหม็นแล้วเนาะ
ก็แนวมันแซ่บเนาะ
เออ แซ่บเนาะ แซ่บเนาะ มึงบ่ฮู้ว่ากินแนวจั่งซี้น่ะ ร่างกายมันเหม็นภายในน่ะ บ่ฮู้บ่
เป็นจั่งใดซะนะ มันหมักเลยซะนะ
เออ กินจั่งซี้ก็เหม็นตั๊วบ่ นี่เอา ทีดีวีท็อกนี่ เอาไปกิน มันขับล้างสารพิษในร่างกาย กินแนวเน่าๆ เหม็นๆ จั่งซี้ กินขับล้างออกเนี่ย ผิวพรรณก็สิสดใสเนี่ย ช่วยการขับถ่ายอีกนี่นะ
ทีดีวีท็อก ของไผล่ะนี่
โอ้ย กะสินค้าของไทบ้านท่าเดื่อเด้ บ่ฮู้จักหวา สิเอาไปกิน คันมักกินแนวจั่งซี้น่ะ ล้างออกแน่ แนวมันเหม็นหั่นน่ะ
เออ เออ กินก็ได้ซะล่ะ ขอบใจเด้อ
มาขอบจอกขอบใจ โอน
ห่ามึงเอ้ย ก็เดี๋ยวว่ามึงสิห่วงกูเนาะ มึงมาล่อขายเครื่องให้กูนี่หวา เอ้า มึงอย่าฝันเนาะ มึงสิได้เงินนำกูน่ะ
โอ้โธ่ เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ได้เสียเงินให้กู มื้อแลงนี่แหละ มึงเสียทั้งต้นทั้งดอกแล้วมั้งมึงอะ
มาแล้ว คือพี่น้องเห็นนี่แหละ
ทีดีวีท็อก ช่วยขับล้างสารพิษออกจากลำไส้และร่างกาย ช่วยเฮ็ดให้ระบบขับถ่ายเป็นปกติ ช่วยบำรุงผิว เฮ็ดให้กระจ่างสดใส ช่วยลดพุง ลดหน้าท้อง เฮ็ดให้หุ่นดี สุขภาพแข็งแรง ด้วยทีดีวีท็อก สนใจอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายและสั่งซื้อ ทักหาพวกเฮาเลย